สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหา มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้มาเจอกันแล้วก็ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ได้จารึกไว้ในคาถาชินบัญชรณบทขัดเบื้องต้นว่า ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ จงมาปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ วันนี้เรามาเจอกันแล้ว เราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างกัลยาณมิตรนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสายอนุรักษ์สายพาณิชย์เราต่างก็เป็นศิษย์ของ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีเหมือนกันนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหา ได้นำพระ สมเด็จวัดระฆัง ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับตรงนี้จะแตกแล้วก็จะบิน นะครับตกแตกนะครับเพื่อนๆตกแตก พ่อใหญ่มหาได้แกะออกแกะเข้าอยู่ บ่อยครั้งนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่ยืนนะครับ ยืนแกะตกจากมือนะครับ ตกจาก หน้าอกลงมาที่พื้นเลยนะครับดีนะครับเอา มุมลง เมื่อเอามุมลงอย่างนี้แล้วแตกพ่อใหญ่มหาก็ขอขมาท่านนะครับเอาน้ำขมิ้นลง น้ำขมิ้นลงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยปรากฏว่าเหลืองนะครับเนี่ยมีคราบน้ำขมิ้นติดอยู่นะครับเนี่ย มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา ติดอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ด้วยความเคารพนะครับถ้าหากพ่อใหญ่มหา พูดถึง น้ำขมิ้นนี่ก็จะวงเล็บอยู่เสมอนะครับว่า เป็น ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่มหา ได้ถือว่า สิ่งที่ ได้ทำไปนั้นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับเช่น เจาะพระหามวลสารหาอายุสแกนค่าหาความเป็นธรรมชาตินะครับความเก่า พ่อใหญ่มหานี้หักพระก็มีนะครับหักพระดูนะครับ ดูเนื้อหามวลสารด้านในเจาะพระลงขมิ้นด้วยน้ำขมิ้นจะเหลืองจะแดงเราก็ไม่จิตตกนะครับเรามีข้อมูลของเราเพียงแค่ว่ามันเป็นหนทางหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านชี้แนะนะครับหรือจบลงง่ายที่สุดก็เอาแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กแรงสูง มาดูดนะครับถ้าดูดติดก็ท่านมีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่า ดูดติดแล้วเป็นพระแท้ดูดไม่ติดไม่ได้เป็นพระแท้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหรือแม้กระทั่ง เหลืองออกมาเหลืองแล้วเป็นพระแท้ออกมาแดงเป็นพระไม่แท้อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ เป็นหนทางหนึ่งในการพิสูจน์ก็แล้วแต่ว่า ใครจะชอบแบบไหนนะครับ พ่อใหญ่มหานี้ศึกษามาหลายสำนักศึกษามาหลาย ครั้งหลายโอกาสก็ จะดูว่า เป็นหนทางหนึ่งในการพิจารณาแล้วก็เก็บสะสม ตามแบบฉบับของตัวเองนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาคิดแบบนี้นะครับ จึงได้ทดลองทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะ มีอะไร เราก็ยอมรับได้นะครับตามแบบฉบับ ของการศึกษาพระสมเด็จตามตำนานนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้นะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ยเนื้อปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ แล้วก็ ลักษณะ เราจะเห็นเนื้อเกินออกมานะครับ เนื้อเกินออกมาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางนะครับแต่ละบล็อกพิมพ์แกะ 80,000 นะครับ แกะออกมาเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ 84,000 องค์ เท่ากันนะครับเพื่อนๆ เป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้าองค์แรกๆก็จะปกตินะครับถ้าองค์ท้ายๆบางครั้งนะครับมีชาวบ้านมาช่วยหลวงปู่ ทำพระ อย่างนี้นะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่าน เปิดเนตรให้แล้วท่านแผ่เมตตา ในมวลสารแล้วนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็มาช่วยกัน ตามตำนานก็กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ เท มวลสารลงบล็อกพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายคนที่เขาตั้งใจทำก็จะออกสวยงามนะครับ ข้าง ขอบข้างขอบบนอย่างเงี้ยเขาก็จะสวยงาม แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิง ถ้ามีเนื้อเกินมาเขาก็จะเอาปลายเล็บนะครับเพื่อนๆผู้หญิงเล็บยาวนะก็จะปลายเล็บสะกิดเอาปลายเล็บนี่คูดออกก็มีจึงมีรอยคูดมาลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่เป็นรอยปาดขวางแต่เป็นรอยคูดตามแนวพระลงมาอย่างนี้นะครับนั่นแสดงว่าเป็น ลักษณะเล็บมือของผู้หญิง ขนาดนั้นนะครับท่านสังเกตขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆหรือบางครั้ง ขี้เหล้านะครับผู้ชายที่เป็นขี้เหล้านะครับคนเมาเหล้านี่ช่วยหลวงปู่ทำนะครับ คือสติสตังก็คนเมาเหล้านะครับ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางเนี่ย บางที แตกหน้าแหว่งหลัง เบี้ยวหลัง แตกด้านหน้าอย่างนี้ก็มีนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆก็ให้เรา ได้ชมกัน แต่ก็ อย่างว่าเลยครับเพราะว่าแต่ละองค์ แต่ละบล็อกพิมพ์ก็ 84,000 องค์ในช่วงในแต่ละบล็อกพิมพ์นะครับ ดังนั้นเราจึง จะต้องรู้ว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีหลายรูปแบบ เนื้อหาที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็อย่าคิดว่าจะไม่มีนะครับ เพื่อนๆบล็อกพิมพ์ ที่เราไม่เคยเห็นเราก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างบล็อกพิมพ์นี้เป็นบล็อกพิมพ์เกินมานะครับ เข้าใจว่าคน เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์น่าจะเป็นบล็อกพิมพ์องค์ท้ายๆนะครับ เนื้อมวลสารก็อาจจะเหลือเยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ปาดนะครับ หรือว่า คนที่มาช่วยหลวงปู่ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์ก็อาจจะ ปล่อยไว้เลยนะครับนี่จงใจหรือตั้งใจก็ได้นะครับตั้งใจจะให้ผ้าเกินออกมาอย่างนี้ก็มีก็เป็นไปได้นะครับ ปกติเมื่อแกะออกมาก็จะตัดเห็นไหมครับนี่ตัด ด้านข้าง ตัดหน้าตัดหลังตัดให้สวยงาม แต่บางครั้งท่านอาจจะจงใจให้เหลือก็เป็นไปได้นะครับเหตุอย่างนี้ นะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นความงามที่เป็นศิลปะเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆดูซุ้มระฆังนะครับนี่ซุ้มระฆัง ดูด้านในไหมครับด้านในนี่ยุบเย้าเว้าแหว่งเห็นไหมครับคลื่น เห็นไหมครับ อันที่จริงท่านองค์นี้ก็มีรอยแตก2จุดนะครับพ่อใหญ่มหาเอารอยที่แตกมาลงในน้ำขมิ้นก็เหลืองทั้งสองที่นะครับเพื่อนๆ แปลกนะครับองค์นี้ ก็เป็นภาพแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูความงามของท่านนะครับเป็นลักษณะพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกแล้วก็ดูเนื้อหาสาระด้านในนะครับนี่ ดูเนื้อหาสาระด้านในนี่มีเนื้อลักษณะเนื้อเกิน เนื้อเกินเข้ามาด้านในนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเห็น ลักษณะฐานไหมครับ ฐานนี้ ใหญ่นะครับคมชัดใหญ่นะครับ แล้วก็ มีฐานสิงห์ เราเห็นขาสิงห์รำไรนะครับเนี่ย เราเห็นขาสิงห์รำไรทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ลักษณะ ตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับนี่ ลักษณะตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ฐานหมอนรองสิงห์ก็ลักษณะนะครับ ลักษณะมีร่องตรงกลางนะครับ ลักษณะมีร่องตรงกลาง แล้วเราก็จะเห็น ซุ้มระฆังนะครับนี่ เนื้อด้านนอกนะครับนี่ ยุบเย้าเว้าแหว่งดูสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยทีเดียว นะครับ แบบนี้จึงทำให้เราได้รู้ ทำเราได้เห็นนะครับ ทำให้เราได้ สัมผัสและศึกษา ว่าพระสมเด็จลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นจริงมีจริงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อาจจะไม่สวยงามเหมือนพระในตลาดพระในสมาคมพระในชมรมพระในโลกโซเชียล เพราะว่าเป็นพระแบบบ้านๆนะครับพระแบบบ้านๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เราก็ ดูพิจารณา เบื้องต้นทำกลางแล้วก็ที่สุด ด้วยใจอันแยบคายของเรานะครับ เพราะว่า เราเห็นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราก็จะได้ ปรามาสนะครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับ เราแขวนพระสมเด็จเนี่ยเราจงเชื่อมั่นและศรัทธา ถ้าเราไม่เชื่อมั่นเนี่ย ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องบุญกรรมเทวดาฟ้าดินเนี่ย เราไม่ต้องแขวนเลยนะครับพ่อใหญ่มหาแนะนำนะครับนำออกเลยนะครับถ้าท่านแขวนเพื่ออยากลองดีกับท่านแขวนเพื่อสังคมแขวนเพื่อความสวยงามแขวนเพื่อความประดับกายเนี่ย ไม่ต้องแขวนนะครับแต่ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจศรัทธา อย่างคาถาชินบัญชรนี่ครับเพื่อนๆ ถ้าใครสวดได้นะครับ ถ้าใครสวดได้สวดปากเปล่าได้ยิ่งดีนะครับสวดปากเปล่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สวดเช้าสวดเย็นเปิดหนังสือสวดเมื่อเราสวดอยู่บ่อยๆเราก็จะเป็นเทวานังปิยตังสุตวาเป็นที่รักของเทวดา เห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นที่รักของทวยเทพ นะครับ เพราะว่าคาถาชินบัญชรเนี่ยยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเทวดาหนึ่งในจตุโลกบาลนะครับจตุก็แปลว่าสี่ปาทก็รักษาจตุโลกบาลคือตามรักษาทิศทั้งสี่ เป็นหนึ่งในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเรียกว่าชะกามาพจรนะครับเทวดามี6ชั้นนะครับ ชั้นหนึ่ง จาตุมหาราชิกามีท้าวจตุโลกบาลเป็นผู้ดูแล ชั้นที่สอง ดาวดึงส์มีพระอินทร์เป็นผู้ดูแล ชั้นที่สามยามามีท้าว สยามเทวาราชเป็นผู้ดูแลสี่ ชั้นดุสิตมี ท้าวดุสิตเป็นผู้ดูแล ห้านิมมารตี มีท้าวนิมมารตีเป็นผู้ดูแลหกปรนิมมิตสวัตตี มีท้าวสวัตตีเป็นผู้ดูแล เห็นไหมครับ เรียกว่ารวมทั้ง6ชั้นนี้เรียกว่าเทวดาใน 80,000 โลกธาตุแสนโกฏจักรวาล นะครับมาร่วม คุ้มครองเรานะครับอย่างด้านทิศ เหนือเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยที่บินหักเนี่ยด้านทิศเหนือนะครับ เนี่ยหล่นมาสูงนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาเนี่ยก็สูงถึง173นะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับ ก็หล่นลงมาจากระดับหน้าอกลงมานะครับตกที่พื้นนี่ นึกว่าท่านจะแตกแล้วนะครับแต่เอาขอบลงก็ถือว่าแบบมหัศจรรย์นะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็เลยขอขมาท่านก็เอาขมิ้นลงก็เหลืองนะครับเนี่ยข้าวขมิ้นติดอยู่ เรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณท่านปกครองพวกยักษ์นะครับปกครองพวกยักษ์ผีปีศาจเปรตอสุรกายท่านปกครองนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกนี่ก็จะมีท้าวทัตตรสนะครับปกครองพวกคนทันวิทยาธรกุมพันนะครับ รุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเนี่ยท่านปกครองนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยก็จะมีท้าววิรูปักษ์ท้าววิรูปักษ์เนี่ยท่านก็จะปกครอง พวกนาคพญานาคนะครับนาคเนี่ย พญานาคเนี่ยคืออยู่ในน้ำนะครับน้ำบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ส่วนทางด้านทิศใต้ก็จะมี ท้าววิรุณหกนะครับที่ปกครองพวกครุฑพญาครุฑ เป็นสัญลักษณ์ของทวยเทพนะครับของ องค์จักรพรรดิจอมราชันเนี่ยครับท้าว วิรุณหกที่ปกครองพวกครุฑพญาครุฑเป็นผู้ดูแลนะครับรวมหมดเนี่ย เป็น สิ่งที่มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้เรามองไม่เห็นด้วยตา แต่เราสัมผัสได้นะครับเพื่อนๆแดดเรามองไม่เห็นนะครับแต่แดดทำให้เราร้อนได้ถูกต้องไหมครับ ลม เรามองไม่เห็นแต่ทำให้เราเย็นได้เห็นไหมครับนี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องนามธรรม นะครับแน่นอนเมื่อมีรูปธรรมนามธรรมต้องมีมันเป็นของคู่กัน ในจักรวาลในเอกภพนี้ มันเป็นของคู่กัน ดังนั้นถ้าเราเชื่อมั่นในเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์เนี่ย เพื่อนได้พระมาหนึ่งองค์เนี่ยได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ให้คุณปู่คุณย่าให้หรือครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เราแต่เราก็ศึกษาด้วยนะครับเพื่อนๆศึกษาด้วยตัวเองสังเกตเฝ้ามองพิจารณาอยู่ในยุคไหนยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนื้อหามวลสารเป็นเช่นไร สร้างด้วยกรรมวิธีแบบไหนอย่างเงี้ย เราเรียกว่าเรามี วัคซีนอยู่ในตัวมีภูมิอยู่ในตัว ป้องกันได้นะครับอย่างเงี้ยเรามีองค์ความรู้เราป้องกันคนอื่นเราศึกษาพระสมเด็จนี่เราอย่าศึกษาด้วยหูนะครับถ้าเราศึกษาด้วยหูจับด้วยมือนี่เราไม่มีทางรู้พระแท้นะครับ ศึกษาด้วยตาสัมผัสด้วยใจจับด้วยใจเรานะครับ เราศึกษาด้วยตาเราตามองตามอง ใจเราสัมผัสรู้พิจารณาเหตุผล เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับเราจะรู้เองนะครับนี่คือด้านหน้านะครับเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังท่านเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะองค์นี้นะครับ ด้านหลังท่านเป็นยังไงนะครับ ดูหลังแล้วจ่ายตังค์นะครับเพื่อนๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับเนี่ยดูเนี่ยนี่คือรอยบิ่นนะครับ นี่คือรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ยรอยปูไต่ ดูขอบข้างท่านก็ ไม่เป็นคมสันมนทื่อเลยนะครับเนี่ยขอบข้างเนี่ย นี่คือรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆรูพุนเลยนะครับนี่ รูเล็กรูน้อย ผุดขึ้นในองค์พระนี่สวยงามนะครับนี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำ อยู่ในองค์พระดูแล้วคลาสสิกดูแล้วสวยเป็นธรรมชาติ ดูแล้วงาม ถึงใจนะครับเมื่อดูด้านหลังอย่างนี้แล้วเราก็มาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างกันนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ดูด้านข้าง เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย มีเม็ดแดงด้วยนะครับเม็ดแดงเนี่ยเศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง พระยาชี้แจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะครับเนี่ย อันนี้ก็แตกเมื่อครั้งที่พ่อใหญ่มหาทำหลุดจากมือนะครับเนี่ย แล้วก็เอาขมิ้นลงก็เหลืองเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่คือด้านบนนี่นะครับ นี่คือ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆนี่เราเห็นเนี่ยครับ ดูอีกข้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ดูข้างสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาติเกิดขึ้น มีรอยยุบรอยแยกรอยแตกเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ แล้วก็ ดูสิครับเพื่อนๆนี่รอยแตก สวยงามนะครับเนี่ย มี เม็ดแดงเม็ดดำผุดขึ้นในองค์พระเนื้อเนี่ยสวยนะครับเนี่ย คราบขมิ้นยังเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆขออนุญาตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เมื่อมีแร่เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพี หรือว่าเหล็กไหลเงินยวงเนี่ย พ่อใหญ่มหาว่า ท่านต้องดูดแม่เหล็กติดไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆท่านเอียงมาพองามนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เราดูไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ ดูอีกรอบนะครับ ท่านเอียงมาพองามนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ทำให้เราได้รู้นะครับ ได้รู้และสัมผัสได้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับรอยปีแยกเนี่ย รอยแตก นี่ ถ้าออกมาแดงเนี่ย น้ำขมิ้นแดงก็จะติดในองค์พระเนี่ยแกะออกไม่ได้เลยก็แดงติดในเนื้อเลยนะครับถ้าแดงนี่ออกมาเหลืองก็จะเหลืองติดแกะออกขูดออกก็ง่ายนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูขอบข้างนะครับนี่เป็นไงครับนี่ นี่คือเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆนี่เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับนี่คือขอบข้างเขา150 ปี160 ปี170 ปีโดยประมาณนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เม็ดแดงนะครับเศษอิฐผสมก่อกำแพงสวยงามมากนะครับองค์นี้ คลาสสิกนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูด้านหลังนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆสวยไหมครับเนี่ย ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วรูพุนเลยนะครับรูเล็กรูน้อยรูใหญ่ผุดขึ้นเต็มไปเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ